สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนในฝั่งของ Android นะครับ ท่านสามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ เราจะมีโปรใหม่ๆ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูโปรของมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนมาให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Samsung นะครับ เป็นรุ่น Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี นะครับ ซึ่งก็เป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่สเปคต้องบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับ หน้าจอสวยจอใหญ่นะครับ กล้องถ่ายรูปก็ดี เรียกได้ว่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี วันนี้ผมนำราคาล่าสุดมาให้ดูนะครับ เป็นราคาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังสนใจหรือว่าอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานสักเครื่องหนึ่งนะครับ โดยที่มีงบประมาณ หมื่น ต้นๆ แล้วก็อยากจะได้มือถือสเปคดีรองรับ ห้า จี นะครับ บอกเลยว่า Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี รุ่นนี้ตอบโจทย์ท่านอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายร้านนะครับมาให้ได้ดูกันท่านดูกันไปเรื่อยๆ แล้วชอบร้านไหนผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันแบบง่ายๆนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ร้านจากทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยเครื่องใหม่ รับประกันศูนย์ Samsung หนึ่ง ปีนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ร้านนี้ลดเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สีดำ สีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีม่วงนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี นะครับ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จะจำหน่ายโดยทาง Lazada นะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาท วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ ในส่วนของสีมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ สีเขียวมิ้นท์ สีดำ สีขาว แล้วก็สีม่วงนะครับ ท่านชอบสีไหนหรือว่าสนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้สำหรับ Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี จากทางด้าน Lazada นะครับ นี่เป็นร้านที่ราคาถูกนะครับ แล้วก็คนสั่งซื้อค่อนข้างเยอะที่ผมเลือกมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ส่วนทางด้าน Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี เครื่องศูนย์ไทยนะครับ รับประกันศูนย์ Samsung หนึ่ง ปี สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสำหรับร้านนี้ ในเรื่องของราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะครับ ถึง หนึ่งหมื่น หกร้อยยี่สิบ บาท มีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ด้วย แล้วก็สามารถผ่อนชำระได้นะครับ ผ่อนเดือนละ หนึ่งพันสามสิบ บาทต่อเดือนทั้งหมด สิบ เดือนนะครับ ฟรีค่าจัดส่ง ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกันสำหรับ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง เอส ห้า จี ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ มีโค้ดส่วนลดจากทางร้านให้ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าถ้าเราอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อนได้นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ไปสอบถามกับทางร้านได้ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าจาก Shopee นะครับ เราจะไปปิดท้ายกันที่ราคาจาก เจ ดี Central นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Galaxy เอ ห้าสิบสอง เอส ห้า จี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด หก เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด บาทต่อเดือนประมาณนี้ มีให้เลือก สาม สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ ซัมซุง ให้ หนึ่ง ปี ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ Galaxy เอ ห้าสิบสอง เอส ห้า จี จาก เจ ดี Central นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเหมือนกัน รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หก เดือนเหมือนกันนะครับ ก็ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ ซัมซุง ให้นะครับ นี่เป็นราคาจากทางด้านแอป เจ ดี Central นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับ จากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ เจ ดี Central นะครับ เครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ซื้อมาแล้วใส่ซิมที่เรามีอยู่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบรายเดือนหรือว่าแบบเติมเงิน สามารถใส่ได้ทั้งหมดนะครับ ท่านใดที่สนใจหรือว่าชอบซื้อมือถือแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เรามาเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย dtac Galaxy เอ ห้าสิบสอง เอส ห้า จี นะครับ มีให้เลือก สอง สีก็คือสีดำแล้วก็สีม่วง รุ่นนี้เครื่องจะถูกระงับนะครับ หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน สอง รอบบิล แล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ เริ่มต้นกันที่โปรแรกเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะครับ โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา แปดพันหกร้อยเก้าสิบ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ เก้าพั พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับเราจะต้องใช้จนครบสัญญาถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขาเลยนะครับดูต่อกันที่ค่ายที่สองสำหรับค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี ซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท มีให้เลือก สาม สีนะครับ สีม่วง สีดำ แล้วก็สีเขียวมิ้นท์สั่งซื้อออนไลน์มีโค้ดส่วนลดให้ ห้าร้อย บาทนะครับ ท่านสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ True Move H สำหรับการสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ส่วนโปรเน็ตรายเดือนมีหลายโปรให้เราเลือกเลยนะครับ มาดูกันที่โปรย้ายค่ายออนไลน์กันก่อน ซื้อได้ในราคา เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันสองร้อยสิบ บาท แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท นี่เป็นรายละเอียดสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ส่วนท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเท่ากันก็คือ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โปรนี้ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับ ท่านใดที่ใช้เบอร์ True Move H มามากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไป ซื้อ Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี ได้ในราคา เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด บาทเหมือนกัน เป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าเป็นแพ็กเกจ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ก็ซื้อได้ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็แพ็กเกจ แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่เป็นรายละเอียดของโปรสำหรับค่าย True นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับ เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนสำหรับโปร ais Hot Deal นะครับ ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนหรือว่าลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร แบบที่ไม่มีค่าบริการล่วงหน้าก็มีนะครับสำหรับโปร ais Hot Deal ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็โปร ais Best Buy นะครับ ลูกค้าปัจจุบันที่มีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทเหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพั เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับลูกค้าทั่วไป ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S ห้า จี นะครับมือถือสเปคแรง สเปคโดนใจนะครับซื้อไปถ่ายรูปก็สวย หรือว่าจะซื้อไปเล่นเกมก็ดีนะครับมือถือรุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ท่านใดที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวหรือว่าอยากจะดูพรีวิวแบบเต็มๆนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา ส่วนท่านที่สนใจนะครับอยากจะซื้อราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นจาก Lazada Shopee หรือว่า JD Central ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรจากทั้ง สาม ค่ายมือถือนะครับก็ไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ